เราเนี่ยนะหัวหน้า
ครับ
เราก็ต้องดูแลว่าลูกน้องต้องได้
ครับ
ใส่ใจผลประโยชน์ของลูกน้องที่ควรจะได้ ไม่ใช่ละเลยเพิกเฉย
ครับ
ปล่อยให้ HR กับองค์กรเป็นคนดูไม่ได้ แล้วผมอยู่ในสาย HR นะครับ มีพนักงานหลายคนบอกอยู่กับลูกพี่คนนี้ลูกพี่มัน fight ให้เราตลอดเลย อยู่กับลูกพี่อีกคนหนึ่งไม่
<laughs> ครับ
fight อะไรเงี้ยเราไม่ดูแลผลประโยชน์ให้เรา
ไม่ไม่ดูแลผลประโยชน์ให้เราเลย ครับครับ
มันสิ่งที่พนักงานควรจะได้เราก็ต้องดูแลเขาด้วย
พี่วสันต์ครับ หลายครั้งที่เราก็ดูแลลูกน้องทำให้เขา satisfy มีความสุขแล้ว แต่สุดท้ายครับ คนเก่งก็ไม่อยู่กับองค์กรเราอยู่ดี พี่วสันต์คิดว่ามันเป็นเรื่องของอะไรหรือเราขาดอะไรไปบางอย่างครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ครับ
ทั่วโลกนะครับเขาเริ่มเปลี่ยนจากการสร้างความสุข
ครับ
ให้กับพนักงาน หรือการสร้าง satisfaction ให้ employee
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นการ build engagement
ครับ
หรือการสร้างความผูกพันให้กับพนักงาน
กับองค์กร
ที่มีต่อองค์กร
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้โมเดลที่ที่เราขับเคลื่อนที่เราเป็นคนที่ต้องดูแลคนเนี่ย
ครับ
เราจะพูดถึงเรื่อง engagement เยอะขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดถึงเรื่อง engagement เนี่ยมันก็มีหลายทฤษฎี
ครับ
ทฤษฎีหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็ขออ้างอิงจาก Aon Hewitt
ครับ
ปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนชื่อไปแล้ว แต่ว่าเขายังคงใช้โมเดลนี้ เขาเรียกว่า key driver ในการทำให้พนักงานเกิด engagement
ครับ
มันก็มีอยู่ประมาณสักหกตัวนะครับที่เป็นตัว
ครับ
drive ทำให้คนเนี่ยเกิด engage นะครับ
ครับ
เราอาจจะไปแต่ทีละตัวทีละตัวก็ได้นะครับ
ครับมีอะไรบ้างครับพี่
โอเคตัวแรกเลยคือ leadership ความเป็นภาวะผู้นำ
ครับ
ของ leader ในองค์กร
ครับ
ตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าองค์กรสร้างเรื่อง leadership สำเร็จนะครับแล้วตรงจริตกับพนักงาน
ครับ ครับ
เราในฐานะที่เราเป็นหัวหน้า เราก็มี leadership ตรงนั้นที่มันถูกต้องถูกจริตกับพนักงาน
ครับ ครับ
ถ้าเราทำเรื่องนี้ได้เป็นตัวหนึ่งแล้วที่ทำให้ลูกน้อง
ครับ
engage อันนี้คือตัวแรก
ครับ ครับเพราะว่าบางครั้งเราจากงานวิจัยพบว่า
นะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาลาออกหรือทำ exit interview ก็เป็นเพราะ leader หรือหัวหน้านะครับ
ใช่ใช่ มาเพราะองค์กร
มาเพราะว่าเพราะหัวหน้า
ออกไปเพราะหัวหน้า
<laughs> นะครับอ่า
นะครับ
โอเค ตัวที่สองคืออะไรครับพี่
อันนี้คือตัว ตัวที่สองเป็นเรื่อง branding ขององค์กร
อ่า นะครับ
นะครับอันนี้บางครั้งเรารู้สึกว่า branding มันเป็นหน้าที่ขององค์กร
ครับ
จริงๆไม่ใช่นะครับ branding มันเกิดจากหลายๆส่วนประกอบกันเอาองค์กรทำส่วนหนึ่งแต่เราเนี่ยนะที่เราเป็นหัวหน้า
ครับ ครับ ครับ
เราเป็นพนักงานขององค์กรเรามีส่วนในการสร้าง branding ขององค์กรนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าลูกน้องที่เขาอยู่กับเราเขาไปพูดต่อว่า
เออ
องค์กรนี้มีหัวหน้าแบบเนี้ยเก่งแบบเนี้ยเนี่ยเป็นการสร้าง
เออ <laughs> ครับ
branding ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่สองก็คือ
ครับครับครับ
branding
โอ้จริงเลยครับ
นะครับ
เพราะว่าทั้งตัวเราทั้งพนักงานแล้วก็หัวหน้าอย่างเราเนี่ยก็เป็นยี่ห้อหรือเป็นแบรนด์นะ
ถูกต้อง
ทุกการกระทำของเราที่ดีหรือร้ายเนี่ยเราก็สะท้อนแบรนด์ของบริษัทแบรนด์องค์กรไปด้วยนะครับ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ตัวที่สาม
ครับ ครับ
วัฒนธรรมองค์กรครับ
โอ้ culture องค์กร
culture ขององค์กรอันนี้สำคัญมากนะครับยิ่งปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
การทำงานมันเริ่มเปลี่ยนนะ way of working มันเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ครับ
อันนี้มันสะท้อนถึงวัฒนธรรม การปฏิบัติหลักปฏิบัติในองค์กร
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรามีวัฒนธรรมที่ดี
ครับ
องค์กรเขียนแบบวัฒนธรรมของเราคืออะไรดีมาก
ครับ
เราฐานะที่เป็น leader เป็นหัวหน้าแล้วเราสามารถปฏิบัติอย่างนั้นได้
ครับ ครับ
ในสายตาของลูกน้อง เราแหละเป็นตัวช่วย reinforce ช่วยสร้าง
ครับ
culture ขององค์กรที่ดีในสายตาของลูกน้องนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้
ครับ ครับ อืม
culture องค์กรมันก็ถูกพูดถูกอะไรต่อ
อืม ครับ
ลูกน้องก็ engage แน่นอน
ใช่ อย่างเช่นว่าบางทีเขาเจอองค์กรพูดถึงเรื่อง integrity นะครับความโปร่งใสตรวจสอบได้
เออ
แต่ถึงเวลาเราขายงานแล้วบอกลูกน้อง เฮ้ย ไม่เป็นไรใต้โต๊ะก็ได้อ่า
เออเอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
จบเลย จบเลยนะครับนะ engagement ไม่เกิดนะครับนะ
ใช่ใช่ ไม่เกิดซึ่งไม่เกิดจากตัวเราไม่เกี่ยวกับองค์กร
ไม่เกิดตัวเรา ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยองค์กรมี
ถูกต้องถูกต้อง
culture อะไรเนี่ยเราในฐานะเป็นตัวกลางนะครับระหว่างลูกน้องๆกับองค์กรเนี่ยก็ต้องรักษา
ถูกต้อง
culture องค์กรตรงนั้นได้ด้วยนะครับนะอันต่อไปคืออะไรครับพี่
ใช่ ใช่ ตัวต่อมาอันนี้เป็น basic need นะองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้อง
ครับ
provide need ที่มันเป็นพื้นฐานที่พนักงานทุกคนต้องได้
ครับ พึงจะได้เออนะครับนะ
พึงจะได้อันนี้ อาจจะเป็น hygiene factor อาจจะเป็น Maslow ในขั้นตอนที่สี่หรือขั้นตอนที่ห้าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับรายได้สวัสดิการเอ่อ สี่กับห้า ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราในฐานะหัวหน้า
ครับ
เราก็ต้องดูแลว่าลูกน้องต้องได้
ครับ
ใส่ใจผลประโยชน์ของลูกน้องที่ควรจะได้ ไม่ใช่ละเลยเพิกเฉย
ครับ
ปล่อยให้ HR กับองค์กรเป็นคนดูไม่ได้นะครับไม่ได้เราต้องช่วยกันดู
ครับ ใช่ เพราะเราอย่าไปคิดว่า เอ้ย โอเค เราก็ดูแลแค่เรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องปากท้อง มันก็เป็นเรื่องของเขา โตแล้วดูแลตัวเองได้ แต่บางครั้งเนี่ย เรื่องส่วนตัวเนี่ยครับ ทำให้เรื่องงานพัง สุดท้ายเขาก็ไม่อยู่กับองค์กรเราเพราะเรื่องส่วนตัว
ใช่ไม่อยู่
เรื่องพวกนี้เช่นกัน
แล้วผมอยู่ในสาย HR นะครับ มีพนักงานหลายคนบอกอยู่กับลูกพี่คนนี้ลูกพี่มันไฟให้เราตลอดเลย อยู่กับลูกพี่อีกคนหนึ่งไม่ไฟอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ไม่ไม่ดูแลผลประโยชน์ให้เราเลย
เราไม่ดูแลผลประโยชน์ให้เรา
ครับ ครับ
มันสิ่งที่พนักงานควรจะได้เราก็ต้องดูแลผลประโยชน์
ครับ โอเค
ข้อต่อมาคือเรื่องของ performance
ครับเนี่ย
อ่า ถ้าเราเรารู้อยู่แล้วแหละว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ครับ
องค์กรทุกองค์กรหาคนมาทำงานเนี่ยก็อยากได้ผลงานของพนักงานเหล่านั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วเราเป็นคนคนหนึ่งที่เราสร้างทีมแล้วมีผลงานอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ทำไมลูกน้องจะไม่ engage ใช่ไหม
ใช่ นึกถึงแบบทีมฟุตบอลเลย สมมติว่าเราเป็นทีมแบบหัวหัวตารางเตะกับใครก็ชนะ
เออ ถูกต้อง
ได้เป็นได้แชมป์อีก มิมิคงมีทุกคนอยากจะอยู่
ถูกต้อง
มีคนอยากจะย้ายทีมมาอยู่กับทีมของเรา ถูกไหมครับว่าทีมนี้ทำไมผลงานดี
ใช่
ทำแล้วมีไฟ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับนะ เออ ก็เหมือนเป็น winning team นะครับ คนก็ต้องการนะครับนะ ย้ำนะครับว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ ค่าของคนไม่ใช่อยู่ที่คนของใครนะครับนะ อันนี้เป็น
<laughs> โอเค
ความเข้าใจผิดนะครับอ่ะสุดท้ายคืออะไรครับพี่
ถูกต้อง สุดท้ายคือขบวนการปฏิบัติในงานนะครับ process ต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีขบวนการทำงานที่แตกต่างกัน
ครับ
แล้วแต่ว่าองค์กรจะสร้างขบวนการทำงานอย่างไร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าองค์กรเราชัดเจนว่ามีกระบวนการแบบนี้แบบนี้ เราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเขา
ครับ ครับ
เราก็ต้องทำขบวนการนั้นให้มันเกิดประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์ที่ดีได้ถ้าองค์กรเขามีเรื่องของ
ครับ
performance management system
ครับ
เราก็ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนและทำให้มันเกิดได้จริงๆถ้าองค์กรมีเรื่อง
ครับ ครับ
talent management เราก็ต้องเก่งแล้วเราทำให้ได้จริง
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้าย คือการทำให้กระบวนการในองค์กรที่เขาวางไว้มันเกิดประสิทธิภาพในการขับเคลื่อน
ครับ ผมว่า process นี้อาจจะรวมถึงกระบวนการในการทำงาน เพราะว่าผมเคยเจอพนักงานบอกว่าทำไมลาออกจากที่เดิมมาล่ะอ๋ออาจารย์ครับโอ้หนูก็จะเซ็นเอกสารหนึ่งแผ่นอะ approve สี่ขั้นตอน
อืม อ่า
อะไรเงี้ยมันไม่ just in time มันไม่ทันกินมันโดนคู่แข่งเอาดีลนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับฉะนั้น
ใช่ ใช่
process บางอย่างในกระบวนการทำงานถ้ามัน complicate เกินไป
ใช่
นะครับหรือว่าปัจจุบันเราเป็นโลกหลังโควิดแล้วนะครับบางขั้นตอนให้มัน digitize ได้นะครับนะทำให้กระบวนการการ
ใช่
approve หรือการ process บางอย่างมันเร็วขึ้นง่ายขึ้น ก็จะเป็นตัวช่วยรั้งพนักงานให้อยู่กับองค์กรได้ยาวนานมากขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้องผมก็เคยทำ
นะครับ
exit interview
ครับ
ในในชีวิตการทำงานสาย HR เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่พนักงานที่ออกไปบอกว่าบริษัทไม่มีระบบเลยในการทำงานทั้งๆที่จริงๆแล้วมีนะแต่มันอาจจะยังไม่ดี
โอ้ ครับ ครับ ครับครับ
โอเคนั้นเราในฐานะที่หนึ่งใน leader ครับเราก็ช่วยกันแล้วก็ทำให้ระบบการทำงานในบริษัทของเรามันดีขึ้นมันปรับปรุงขึ้นเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยสำคัญ
ครับ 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 ครับอันนี้คือหกด้านหรือหกปัจจัยนะครับนะ
ครับ หกด้านนะครับ แล้วตัววัดผลอ่าถ้า
ครับอ้าววัดยังไงครับ
ถ้าเราทำนี้ได้ดีจริงอ่าเขาบอกว่าวัดผลได้จากพฤติกรรมของพนักงาน
ครับ
ของทีมเราว่าน้องๆในทีมเราเขาพูด
ครับ
positive กับองค์กรไหม
อ่าครับ
กับเราไหมเนี่ย
ครับเขา say it ไหมอ่าโอเคครับ
อันแรกคือ say ได้นะครับถ้าเขา say positive อันนี้ถือว่ามาละ
ครับ ครับครับ
มาละนะครับเริ่ม engage แล้ว
เออ
แต่ว่า say อย่างเดียวไม่พอ
ครับ
เขาอาจจะปากหวานอาจจะพูดได้นะครับเขาอยู่ไหมตัวที่สองเขา
ครับ อืม
stay ไหมเขาพูดดีแล้วเนี่ยแล้วเขายังคงอยู่ไหมเรียกว่าใครมาดึงเขาอ่ะเขาก็ไม่อยากไปอ่ะเออเงี้ยที่นี่ไม่ดีจังเลยเนี่ยอันนี้ตัวที่สองคือ
<laughs> เขาไม่ไปเออเออนะครับนะ
stay
ครับไม่ใช่ว่าโอ้โหปากหวานเลยเออเธออยู่ไหมเอองั้นแล้วออกทำไมไปก็ได้แล้วไปเออนะครับเงินมาก็ไปอย่างเงี้ยนะครับเออก็
เออไปก็ได้ ใช่ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้นนะครับ
say แล้วก็ stay แล้วตัวสุดท้ายคืออะไรครับ
stay ตัวสุดท้ายคือ strive
อ่าครับ
อ่า เราเราบอกว่าคนพูดดี
ครับ
อยู่กับองค์กร
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่มุ่งมั่นที่จะสร้างผลงาน
เออ
มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ครับ
องค์กรหรือเราเนี่ยนะที่เป็นตัวแทนองค์กร
ครับ
ทำ Key Driver ทั้งหกตัว ได้ดีจริงๆเนี่ย
ครับ
มันต้องมาตอบข้อสุดท้ายด้วยคือ
ครับ
ลูกน้องเราทีมเราเขามี strive
ครับ
ในการที่จะทำในการฝ่าฟันอุปสรรคจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์เกิดงานที่สำเร็จนะครับ
โอเค
เพราะนั้นมีสามเรื่องครับที่เป็น outcome
ครับ ครับ
หลังจากที่เราทำเรื่อง engagement เก่งๆเนี่ยก็คือ say stay แล้วก็ strive
ครับ กับ Strive โอเคดีมากนะครับอันนี้ก็จะเป็น checklist นะครับให้ผู้นำทุกคนนะครับลองไปดูนะครับว่าหกด้านนี้เราทำได้ดีแล้วหรือยังนะครับผมเชื่อว่าคงมีหลายด้านที่เราทำได้ดีด้านไหนที่ยังพร่องลงไปเนี่ยนะครับก็ไปเติมนะครับให้มันสมบูรณ์นะครับแล้วลองไปเช็คสามผ่านอย่างที่ตะกี้พี่วสันต์บอกนะครับว่า
ใช่ ใช่ ใช่
say stay strive นะครับว่ามันครบหรือเปล่านะครับนะขาดตรงไหนก็ไปเติมให้มันสมบูรณ์นะครับผมก็เชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้พนักงานทุกคนเรามีความสุขแล้วก็รักองค์กรแล้วก็อยู่กับองค์กรอย่างยั่งยืนแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Beyondtraining นะครับ หากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกให้เราทราบนะครับ เราจะรวมคำตอบกลับมาให้ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขออวยพรทุกท่านมีความสุขในการทำงานนะครับ ในการดูแลลูกน้องหรือลูกทีมของเรานะครับ ประสบความสำเร็จมากๆครับ สวัสดีครับ